เวลาเย็น
นี่
จะเห็นแบบนี้
เด็กน้อยมันสินอนบ่หลับ กลัวหมอเคนผู้ใดเมียคักคักละไข่นี่
ในชีวิตคนนี้ขยันกระเทยกับผีบ้ายังว่าหลายที่สุด
แต่ว่า
เจ้าเป็นหยัง
ให้มีสองอย่างให้เลือกที่เป็นกระเทยหรือเป็นผีบ้า
เป็นผู้ชายนี่นะครับ
เออ
ใครแน่ใคร
ผู้ชายที่กล้าแสดงออก
เออ
บ่งบอกว่าเขาเป็นผู้ชาย
เออ
อ่า บอเด้ครับบอเด้ผู้ชายคือจังผมเนี่ยก็เป็นผู้ชายนะครับ ว่าแต่ว่าบางเทื่ออาจจะมักผู้ชายกันก็ได้อะ โอ้ย
ตัวแล้วพิธีก็อัน
บ่แมน
ว่าย
เขาเฮ็ดให้มันสมบทบาทนะ
โอ้ชมบทบาท
อ้าววันนี้เบอร์สามออกมานะครับเราจะได้ชม
พะนะ อย่าพาแม่จบ
การแสดงความสามารถฮะเออข้าว
อยากให้แสดงก่อนดิ
เออแสดงความสามารถของเบอร์ สามก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาฟังตอบคำถามนะครับอ้าววันนี้เบอร์สามมีอะไรจะมาแสดง
เออ อย่าพา เขาสัมภาษณ์ก่อนไหม
แสดงก่อนว่าเห็นติเขาเดางะเดางางว่าไง
เออที่ เอากันโอ้ย มาพิธีก่อนกับว่าถือกัน
พิธีก่อนมาจากอาร์เอสกับเกียมมี่ก็ถือกันนั่นสิล่ะ
โอ้ยคอยว่ามาเด้อเกมนี่คอยมาจากบักมี่
เราจะมาแสดงความสามารถอะไรครับให้กับแขกผู้มีเกียรติในวันนี้โอ้อะไรครับนั่นละ
วาย อะไรค้างสนอ เออ
อืมหัวหยองจะได้บนเป็นกระเทยเนี่ย
โอ้ยกลัวแม่นกันกัน
บ่ได้เป็นกระเทยมันหากินยากได้กระเทยค่ะ
โอ้ย
เป็นเก๋สัตว์ตัวเป็นเก๋เก๋
มันจะหากินไงสิ
มันหาอยากกินไงมันขึ้นอย่างม้วนแค้นมาได้อย่างบอกวัด อ้าว
อย่าไปด่ากัน
โอ้พ่อได้ไปดากไปเอลอ้าวมือนี่มาแสดงความสามารถเอียงให้กับ สายตาแมวมองโอ้ยโอ้ยเอียงก่อนสายตาแขกผู้มีเกียรติที่มารับชมรับ
ท่านผู้ชม
การแสดงของเราในวันนี้ ครับ
เอา
มึงเอาเลยครับ
สิเอาเพลงบ่บาด
เอาครับ
เอาเพลงอย่าง เอาเลือกได้
ออกออกในแนวไหนออกในแนวไหน
สตริงหมอลำเพื่อชีวิต
เออ
เสียชีวิตมีเหมือน
เอาสตริงครับ
เอาเอาสติง
เอาสตริงเอาแบบสตริง
เอาสติง เอาสติงเบาหวานโอไวหวาน
เออ
เออเอาเพลงสติง
เอา ให้ให้ให้ห้องสีห้องเพลงหรือยัง
เอาร้องเพลง
โอ้สิเออ
โอ้สิเต้น
เอาเดี๋ยวคอยเป็นนักห้องซะหน่วยแต่ก่อนนี่แต่สมัยปสามวางไว้พุ่นมันสีซอด สมัยคอยอยู่ปสามนี่ว้ายเหมือนเมืองมันล่ะคอยห้องเพลงบ่จบบ่ห้อง
เอาเพลงสตริงเนาะ
เออ
เอาเอาเพลงสตริงเอามา music เอาสตริง เอาเพลงสตริงครับ
เอาสติงอ่ะเจ้าเป็นนักห้องเด้อสะเออ สติง
ป้าสติงรุ่นใดวะ โอละนอ
เอา
ไม่ไม่ไอ้เกมเจ้าไม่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 ไอ้เกมเจ้าไม่ไม่ แล้วพี่บ่ป้าบ่ไล่บ่ให้ไปน้ำไผ่เสียไปเป็นไผ่เลี้ยงยาอยู่ทาง อันว่าเดินทางกันโอตอนนี้กันโอตอนนี้เราไปใช้มาตอนนี้เราไปใช้มาแล้วเสียงเราตาตา ตอนฟังตัวน้องละฟังตัวน้องน้องเราเด็กเราจะไปใจขันมาขับลงเจอแกงอีกตอนหนึ่งแต่ละเดินมา ฟังกันที่หน่อยพ่อแม่กันที่ยอมลงกาที่โยจำรอยเย็บมีให้แห้งแต่ตาลุนละคนหลังจะยิงเวแดงแดงอยู่อีกตอนหนึ่งเห็นตาตู้ลงปากก็มีมาหาลำหลังนอนเดียวเราจะได้จากกันจ้ามาเรื่องจริงหาเรื่องน้องเห็นน้องเห็น อ่ะ
เออ หัวหัว
เฮ้ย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 
เอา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 
เออ เออเออ เออ นั่น
เอา
องลงโตลงอง ไปตรงลงหอยลงปลา
เอาไปตีไปล่ะไปตีให้เพิ่นแม่
ไฟตกใจ อุ้ยความสามารถเราขึ้นมาแรงใช่ปะ
เอาเอาไม่วะ
อุ้ย
ฮะ เอาเจ้าที่กองให้มันนี่ ลองให้เอา
ลองให้ผมเลยครับ เอาเพลงยังล่ะ
ลอง เอาปุ
อย่าบอกนะมึงจะลองเพลงเขมร
ไอ้พิธีก่อนกันจะมาถือกันเท่หรอ
อ้าวจับไปขึ้นมา
ใบแดง
เสกกูดูหมอเอาจะบอกเขาบอกมีเลข
โอ้ยจะเป็นพิธีกรก็ว่าเขากันพิจารณญาณพิจารณญาณ
นี่ เอ๊ะมันมันมาเบื้องหลังยังมีจะเอาเป็นก้อนสุดทองลิขิตเรื่องกามานิตทัพมาสิทธิ อารามานิตยอดชายจะไม่ค้าขายและจึงได้สักที ชอบละมุนนนทำผู้ชักสาวงามแล้วก็น้อง กามานิตชอบใจและกระโดดเข้าไปของคนทับทีอ้าวหยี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 เออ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  ขนอนมาหลับดีแท้หรอมาเลี้ยง อุ้ยก็บอกบอกข่อยคนว่าเยิ้มว่าจะมาแบบนี้
อ่ะ เขาตัวว่าเขาว่า
ไป ไปเที่ยวเอายาพอรับ กันหรอก อุ้ย
เอา ถาม
เออเอาเอาปฏิถามเด้อบัน
คำถาม เอา
คำถามนะครับที่ทางคณะกรรมการได้จันได้รจนาลงมาที่ใบนี้นะครับว่า
ได้ เออ
คำถามที่มีชื่อว่า
ห้วย
คำถามก็มีชื่อว่า
หัว
คำถามนะครับตอบ หวย เพียงผีหลอกก็นั่น
โอ้ยกันเลี้ยวเลี้ยวไปเห็นอิมเชียดำก่อนก็เลยเล่นเพลงนั่น
อ่าคำถามนะครับ ผู้ที่ประกวดฟังคำถามนะครับคำถามที่มีชื่อว่า เราจะทำยังไง นะครับถ้าเราเป็นผู้ถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมเราจะทำยังไงให้คนรู้ว่าเราเป็นผู้ที่มีความรู้ทางวัฒนธรรมอ้าว
เอาตอบ มึงก็ว่าไป
แล้วตีกลองเป็นนะ
ฮะฮะ
ก็ว่าไปว่าวัฒนธรรม เอาตอบละเวลาสิเมิดเราได้
ฮอดจะทุ่มเหรอ
คนอีสานเนาะครับเฮ็ดจังไดมันก็
เออ
เป็นคนอีสานเบิ่งออกเบิ่งออกว่าเป็นคนอีสาน
เออ เออ อืมเบิ่งหน้าคักๆหน่อยละมันก็หูเลย
ครับผม หน้ากะลาวนี่แหละครับมันก็เลยฮู้ว่าเป็นคนอีสาน
เออ เออหน้าใหญ่ๆดังเมียบเมียบเออเขียวชวดชวด
ครับ
เอาตอบแล้วบ่เอาตอบแล้วเบอร์อันสองสองเบอร์นั่นมาพร้อมกันไหมเอาไปไปนี่ไปไปแต่งตัวให้สุภาพเด้อ มาจากจังหวัดใดเกาะ
กาฬสินธุ์ครับ
พูดกันว่าแล้วกะชินเป็น
อยู่อยู่อำเภอใดกาฬสินธุ์น่ะ
กุชินารายณ์ครับ
กุกุชิ
ว่าตัวเป็นเมืองเมืองอ่ะ
พอมาแล้วมันจะเป็นคนผู้ไทยป่ะ ไปไปบ้านกุชิอยู่บ้านไหน
เอาเอาไม่ให้เพิ่นเด้อ บ้านใด
บ้านบัวขาว
ว่าตายอยู่ตอนบัวขาวเอ้า
นานกว่าแล้วกูอยากแล้วบัวเขาอ่ะ
มันจะเป็นพี่น้องบัวไว้
มันสิมาตีปากเขาได้บัวเขามาแม่สองเบอร์นั่นน่ะเออมา